เป็นไงโล่งไหมทีนี้ไม่อยากออกดอกออกยากนัก <laughs> ออกยากหลายพี่น้อง อ่า เอาแขนงลง กับ กิ่งกับลงน้ำเพราะว่ามัน มันทึบเกินครับอันนี้ อ่าตัดแหนงนะครับ ทีนี้เราก็เลยเห็นว่ามันทึบเราก็เอากิ่งลงด้วยเพราะว่าเราไม่ได้แต่งกิ่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อ่าตั้งแต่เราตัดลูกเราก็ไม่ได้แต่งเลยนะครับเพราะว่าทุเรียนเรายังเล็กอายุน้อยเราก็เลย เราไม่สมบูรณ์เราก็เลยไม่แต่งนะครับดู เต็มพื้นเลยนะครับนี่เห็นไหม อ่าโล่งเลยนะครับนี่ เห็นกิ่งก้านสาขาเลยโล่งเลย อ่านี่คือชะนีนะครับทีนี้ดอกเขาออกเห็นมา นิดๆนะครับเป็นตาปูเป็นแต่ไม่มากนะครับ ก็เห็นเห็นหน่อยหนึ่งนะครับแสดงว่า ทรงพุ่มเขาทึบเกินไปนะความชื้นก็เลยสันทัดเขาก็เลยไม่ค่อยโศกนะครับก็เลยดอกก็ไม่อยากออกนะครับต้นนี้ก็ออกนิดนึงนะครับ อ่าเอาแขนงลงนะครับวันนี้เหนื่อยมากเลยวันนี้นะครับ ถูกผิดไม่ไม่ว่ากันเด้อพี่น้องเพราะเราทำหานะครับเพราะแต่ละสวน จะทำเหมือนกันเขาก็บอกว่าไม่ได้ ไปทำเหมือนภาคใต้ก็ไม่ได้อีกภาคใต้จะมาทำเหมือนอีสานก็ไม่ได้อีกนะครับก็เลยโอ้ เอาทำคล้ายๆกันได้อยู่แต่จะให้เหมือนกันเป๊ะคงไม่ได้นะครับแต่แต่สภาพอากาศนะครับ อ่าเห็นไหม พอดีใบมันเหลืองด้วยเนี่ยเราเอาลงนะครับ เมื่อวานอัดน้ำไปชั่วโมงยี่สิบนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับโล่งเลยนะครับ บางคนก็ชอบโล่งๆนะครับแต่แต่ตามจริงเราไม่ชอบนะครับแต่พอดี มันติดป่ายาง พอติดป่ายางปุ๊บ อ่า ใบหรือทรงพุ่มมันทึบเกินไปก็ทำให้อ่าตามที่ผมวิเคราะห์นะครับทำให้ความชื้น อ่าสูงนะครับแถวนี้ก็เลยออกดอกยากหน่อยนะครับก็เลยต้องให้โล่งเตียนซะหน่อยนะครับเอาให้ทรงพุ่มมันโล่งๆนะครับ ถึงยังไงก็ยังเหลือหนานะครับดูองค์ประกอบนะครับ แต่ดูข้างล่างนะ <laughs> เยอะไม่เยอะดูนะครับเหมือนเหมือนติ่งแต่งกิ่งตัดแต่งกิ่งเลยครับไม่ใช่ตัดแขนงแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้ โล่งนะครับเพราะเราไม่ได้แต่งเลยนะครับเอาแต่งครั้งเดียวเอาดอกเลยนะครับ ดูนะครับ เต็มพื้นเลยนะครับ ช่วงนี้มันเป็นติดกับปะยางแล้วมันทึบ ความชื้นมันสูงนะครับมันจะออกดอกยากกว่าเขาสองแถวเนี่ย เราก็เลยจัดการให้โล่งสักหน่อยนะครับดูนะครับ ถูกผิดก็ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับหรือว่าสถานที่นะครับ แต่ถ้าที่โล่งๆไม่มีป่ายางทึบอย่างนี้นะ ความชื้นเขาก็จะหมดเร็วไล่ความชื้นได้เร็วนะครับเวลากักโศกก็แป๊บเดียวนะครับแต่ถ้าติดกับป่ายางนะครับความชื้นจะสูงขึ้นเราก็ต้องเอาทรงพุ่มให้โล่งๆนะครับดูนะครับแหม ตัดแขนงนะครับไม่ใช่ตัดแต่งกิ่งนะครับ <laughs> แต่ก็ตัดรวมๆกันไปเลยนะครับดูนะครับโล่งเลยนะครับอ่าโล่งเลยบางคนชอบนะครับโล่งๆแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับแต่ทำไงได้นะครับเนี่ยนี่ก็โล่งนะมองเห็นกิ่งเลยนะครับ เนี่ยวันนี้เราเอาแขนงลงนะครับ อ่า ทั้งแขนงทั้งกิ่งเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แต่งนะครับดู โล่งเลย เนี่ยออกแน่นอนทีเนี้ย อ่าความชื้นในทรงพุ่มไม่มีไม่เหลือแล้วเวลาลมมาหรือแดดส่องถึงนะครับเขาก็จะไล่ความชื้นได้เร็วเขาก็จะโศกเร็วนั่นเองนะครับ คอยดูว่าจะ อ่าจริงหรือไม่จริงนะครับหรือใช่หรือไม่ใช่นะครับเพราะเราก็มือใหม่ก็ทำหาไปนะครับ ถูกผิด มันก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะครับ อ่าถ้ามือเก่าแล้วเขาคงจะเข้าใจนะครับอ่าเห็นนะครับ โล่งขึ้นมาเลยนะครับเราจะพยายามทำให้โล่งไว้นะครับ แน่มันไม่ยอมออกนะครับถ้าเราปล่อยมันทึบนะครับเพราะว่า ลมเข้าไม่ได้แสงเข้าไม่ได้ก็เขาก็ไม่โศกง่ายนะครับ เวลากักโศกมันก็จะ ดื้อนะครับออกหลังเขานะครับปีนี้จับจุดได้แล้วครับปีนี้ต้องเอาปีหน้าต้องให้โล่งๆกว่านี้อีก อันนี้ปีนี้เราเพิ่งอ่า มาสันนิษฐานดูนะครับเพราะว่ามันติดปะยางนะครับปะยางมันทึบพอความชื้นเวลาฝนตกฟันไรเนี่ยเวลาไล่ความชื้นก็จะช้ากว่าอ่าแถวอื่นนะครับอ่าคอยติดตามผลงานนะว่าจะจะได้ดอกหรือไม่ได้ดอกนะครับ